รายงานสถานการณ์การจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย การป้องกันและรักษาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบ 3. เพื่อให้อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก สื่อสารและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสาร การจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างจิตสำนึก ด้านการบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย ปกป้องและรักษาสิ่งแวดล้อม 4. เพื่อให้อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก เข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับการบริหารจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอย และป้องกันรักษาสิ่งแวดล้อมที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดทำขึ้นสำหรับ
มีห้าเพราะได้ยินมาใช่ไหมครับพี่เน่ง มาอบรมแต่ลืมแล้ว เดี๋ยว อบรมไม่ได้ ผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร สี่ประเภทเราพร้อมเถียงแล้ว พร้อมชนอ่ะสี่ประเภทพร้อมชน ประเภทที่หนึ่งยกตัวอย่าง ประเภทที่หนึ่งยกตัวอย่าง บันทึกไว้เรียบร้อยแล้วประเภทที่สอง ขยะรีไซเคิลเอาละครับเห็นไหมครับเริ่มช่วยผมแล้วเริ่มช่วยกันตามแล้ว
ทำไม ทางนิดนึงเนาะเวลาเรามาประชุมก็อยู่กันครบก่อนนิดนึงเผื่อให้ทางพิธีกรเขาดีใจในการแบบเราได้สนใจเนาะไม่ใช่พอไปถึงบ้านถามว่า เขาประชุมเรื่องอะไรกันบ้าง ใช่ไหม นี่
ครับวันนี้ มาทำคอกกันนะครับนี่ คอกต้นไม้หรือเฉวียนนะครับนี่
ใบไม้ที่เราใส่นะครับเราจะใส่วงนอกนะครับ
นะครับในรูปแบบของ ตาข่าย นะครับเห็นไหมครับ
วงในที่เราทำนะครับ
ครับ
วงแรก
สวยเลยครับ
เราจะเอาไว้ให้เขาหายใจ
เป็นยังไงคุณแม่ทำง่ายไหม
นะครับระบายอากาศนะครับ
ทำง่ายไหมครับ
เพราะว่า
โอ้ อันนี้คุณแม่จากอบต.เมืองแก
ต้นไม้นะครับเป็นพืชที่
นะครับนี่ นะครับนี่ชุดชาวบ้านเรานะครับนี่ช่วยกันทำ
กิน ปุ๋ยทางรากนะครับไม่ได้กินทั้งเปลือกนะครับ
เห็นไหมครับนี่
เพียงแต่ว่าเปลือกเนี่ยก็จะเป็นการหล่อเลี้ยงขึ้นไปนะครับหล่อเลี้ยง
ครับโอเค ครับคุณแม่สวยมากครับสวยมาก
นะครับ ต้องเข้าใจนะครับเดี๋ยวเราจะทำเปลือกแล้ว
โอเคครับกลายเป็นดาราผมแล้วเนี่ย
ต้นไม้ทำไมเราทำไปแล้วต้นไม้เราเฉาตายนะครับเราจะ
นะครับนี่ทำ สองชั้นนะครับนี่สองชั้น
คาดเคลื่อนนะครับ
นี่ครับนี่สองชั้นนะครับ
ความรู้เราคาดเคลื่อน ให้เราใส่วงนอกนะครับวงในเราให้เขาหายใจให้เขาระบายอากาศนะครับ
ชั้นแรกนะครับเห็นไหมครับนี่วงใน เห็นไหมครับเนี่ยตีน
ใส่อะไรได้บ้างใบไม้นะครับเศษหญ้าที่เราตัดทิ้ง
ครับวิธีทำไม่ยากครับนี่วงในครับ
นะครับเปลือกผลไม้อะไรก็ได้นะครับ ที่เรา
อันนี้วงนอกครับนี่ยกสูงครับนี่
เป็น ที่ให้เป็นปุ๋ยเป็นบ่อย่อยสลายได้
ยกสูงนะครับ ประมาณคืบหนึ่งนะครับ
หรือเราอยากจะใช้กากน้ำตาลเพื่อย่อยนะครับเพื่อย่อยอาหารนะครับ
วงใน เสมอพื้นดินนะครับวงในเสมอพื้นดิน
มีน้ำหมักนะครับเราก็เอาน้ำหมักมาเทราดก็ได้
เพื่อเวลาเราเก็บกวาดหลังจากที่ใบไม้ก็จะ หน้าแล้ง นะครับเป็นคอกเกษตรจากหญ้านะครับ
เพิ่มสร้างความชื้นนะครับแล้วเขาก็จะย่อยสลายนะครับของเรา
นี่ครับ ชุมชนเมืองแกนะครับนี่ นะครับ อำเภอสตึกครับนี่
รูปและวิดีโอวันนี้นะครับ
นะครับมีชาวบ้าน
เราจะออกขออนุญาตออก Facebook นะครับ
พี่น้องอถล
เพราะว่า
นะครับอถลเมืองแกครับสวัสดีครับ
อทลของเรานะครับต้องนำเสนอก็ให้กับพี่น้องนะครับ
นะครับ นะครับนี่ครับ
เป็นเพื่อนทางเฟซ ทางหน่วยงานทางเฟซเขาได้เห็น
โดยมี อถลนะครับ
นะครับว่า
จังหวัดบุรีรัมย์
อบต.เมืองแกทำอะไรนะครับ
นะครับ
วันนี้นะครับ
อถลระดับจังหวัดนะครับนี่เป็นวิทยากรให้
เชิญข้างในห้องประชุมนะครับ
นะครับ
กลุ่มไหนที่เสร็จแล้วนะครับ
คอกต้นไม้นะครับนี่
ขอเชิญที่ห้องประชุมได้เลยนะครับผม
นะครับนี่สวยไหมครับนี่
อยากจะทำต่อนะครับแต่หลักหมด เราค่อยมาเพิ่มเติมเอาทีหลังก็ได้เพราะว่าเราได้แนวทางได้วิธีการแล้วนะครับ เราค่อยมาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ
เห็นไหมครับคอกจะลอย
ใช่ครับ ทำได้มีประโยชน์หมดครับมีประโยชน์หมดนะครับ